กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม ประพันธ์โดยศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล อดีตครูใหญ่โรงเรียนมัธยมหอวัง แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นักการศึกษาดีเด่นของโลก ปีพุทธศักราช 2472 ภายหลังการก่อตั้งแผนกฝึกหัดครูมัธยมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อผลิตครูตามนโยบายการศึกษาของชาติในขณะนั้น จำเป็นต้องมีโรงเรียนและนักเรียนสามัญไว้ให้นิสิตแผนกฝึกหัดครูมัธยมได้ฝึกหัดสอนและสังเกตธรรมชาติของเด็กเพื่อหาความรู้ความชำนาญ กระทรวงธรรมการซึ่งต่อมาคือกระทรวงศึกษาธิการนั้นได้ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้น เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2472 ซึ่งนับเป็นโรงเรียนสาธิตแห่งแรกของประเทศไทย โดยเริ่มแรกนั้น โรงเรียนมัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งอยู่ณพระตำหนักหอวัง ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าสร้างให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมารองค์แรกของสยาม ชื่อว่าวังวินเซอร์ หรือที่เรียกกันโดยสามัญว่าพระตำหนักหอวัง เนื่องจากเป็นตึกที่มีหอสูง ต่อมาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร ประชวรจนเสด็จสวรรคต พระตำหนักหอวังก็มิได้มีการประทับแต่อย่างใด จึงใช้เป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นอาคารเรียนของโรงเรียนมัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเวลาต่อมา หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 แล้ว ปีพุทธศักราช 2478 นาวาโทหลวงสุภชลาไสย อธิบดีกรมพละศึกษา ได้ขอใช้พื้นที่และทำการรื้อถอนตึกหอวังหรือวังวินเซอร์เดิม เพื่อสร้างสนามกีฬากลางกรมพละศึกษา หรือกรีฑาสถานแห่งชาติในปัจจุบัน โรงเรียนมัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงต้องย้ายอาคารเรียนไปตั้งยังที่แห่งใหม่บริเวณถนนพญาไท จนกระทั่งปี 2481 ได้ยุบโรงเรียนมัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตามแผนการศึกษาของชาติในขณะนั้น จวบจนล่วงเวลาผ่านไปกว่า 20 ปี นักเรียนเก่ามัธยมหอวังได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันมาตั้งแต่วัยเด็ก จึงได้นัดพบปะพูดคุยกันในโอกาสอันควรอยู่เสมอ ซึ่งบทสนทนาทุกครั้งก็จะมีจุดประสงค์ร่วมที่จะก่อตั้งสมาคมนักเรียนเก่ามัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นให้ได้ ในปีพุทธศักราช 2503 พันโทประวัติวงศ์หุตาเสวี พันโทอัมพรศรีแสง ยศในขณะนั้น ได้เชิญครูและนักเรียนเก่ามัธยมหอวังไปร่วมประชุมกันที่กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเกียรติกาย โดยมีครูจรูญเสตารุจิ และครูลำพูชวานนท์กับคณะนักเรียนเก่ามัธยมหอวังประมาณ 50 ท่าน เข้าร่วมประชุมและพบปะสังสรรค์ ผลจากการประชุม พันโทอรุณทวาทศินยศในขณะนั้น และนายแพทย์สมอิสระภักดี ได้สรุปความเห็นว่าควรจัดตั้งสมาคมนักเรียนเก่ามัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้น แม้โรงเรียนมัธยมหอวังจะถูกยุบเลิกไปแล้วก็ตาม วันที่ 21 สิงหาคม 2504 นักเรียนเก่ามัธยมหอวังได้นัดประชุมร่วมกันอีกครั้งที่บ้านครูจรูญเสตารุจิ มีนักเรียนเก่ามัธยมหอวังเข้าร่วมประชุม 75 ท่าน โดยมีพันเอกชเวงยังเจริญ ยศในขณะนั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มนักเรียนเก่า ครูลำพูชวานนท์เป็นหัวหน้ากลุ่มครู โดยมีครูอีกหลายท่านกรุณาเข้าร่วมประชุม การประชุมในครั้งนั้นมีผลสรุปว่า อาจารย์สงวนเล็กสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา อดีตครูโรงเรียนมัธยมหอวัง รับที่จะจัดหาสถานที่ภายในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของสมาคม วันที่ 2 ธันวาคม 2504 นักเรียนเก่ามัธยมหอวัง ได้นัดประชุมและสังสรรค์กันอีกครั้ง ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา บริเวณงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำปี 2504 โดยมีนักเรียนเก่ามัธยมหอวังไปร่วมประชุมและพบปะสังสรรค์กันมากถึง 125 ท่าน โดยอาจารย์สงวนเล็กสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ได้กรุณาจัดสร้างศาลาท่าน้ำหอวังให้ที่บริเวณริมสระน้ำด้านหลังตึกมัธยมหอวัง ผลจากการประชุมในครั้งนั้นได้มอบหมายให้ นายธีรบูลจันยามั่น นายชิน ชุมรุม นายพีทรัพย์สรรวิริยะ และนายประจวบโพธิ ร่วมกันร่างข้อบังคับสมาคมนักเรียนเก่ามัธยมหอวัง และนัดประชุมกันอีกครั้งในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในปีถัดไป ครั้นเมื่อถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2505 ซึ่งเป็นวันที่คณะนักเรียนเก่ามัธยมหอวังนัดประชุมกันไว้ที่บริเวณงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นักเรียนเก่ามัธยมหอวังจำนวน 75 ท่าน ต้องเปลี่ยนสถานที่จัดการประชุมไปที่วัดมกุฏกษัตริยาราม เพื่อเป็นเจ้าภาพการสวดพระอภิธรรม อาจารย์สงวนเล็กสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา อดีตครูโรงเรียนมัธยมหอวัง ซึ่งได้ถึงแก่กรรมโดยปัจจุบันทันด่วน เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2505 นำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่นักเรียนเก่าทุกคนเป็นอย่างมาก และนับว่านักเรียนเก่ามัธยมหอวังได้ขาดปูชนียบุคคลผู้เป็นหลักสำคัญในการจัดตั้งสมาคมนักเรียนเก่าไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามด้วยความมุ่งมั่นที่จะดำรงความมุ่งหมายให้สมดังเจตจำนงที่ได้ตั้งมั่นไว้ นายธีรบูล จันยามั่น นายชิน ชุมรุม นายประจวบโพธิ และนายชิดชินภัทร ได้นำร่างข้อบังคับสมาคมนักเรียนเก่ามัธยมหอวังไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนเก่าทุกคนที่มาร่วมงานในค่ำคืนวันนั้นได้ร่วมกันพิจารณาเพื่อจัดตั้งสมาคมให้สำเร็จต่อไปด้วย ครั้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2507 นับเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง คณะนักเรียนเก่ามัธยมหอวังจำนวน 50 คน และอดีตครูอาจารย์นำโดย ครูจรูญเสตารุจิ พลตรีชเวงยังเจริญ นาวาเอกสว่างขันนภา นายชินชุมรุม นายพีทรัพย์สรรวิริยะ ได้ร่วมประชุมกันที่ตึก 4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โดยได้การสนับสนุนจากอาจารย์บุญเลื่อนเครือตราชู ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาท่านใหม่เป็นอย่างดียิ่ง ผลการประชุมในวันนั้น ได้มีมติเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมนักเรียนเก่ามัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหา และได้กระทำพิธีเปิดป้ายสมาคม ณ ตึก 4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2509 โดยมีพระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อดีตครูใหญ่โรงเรียนมัธยมหอวัง แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากประวัติความเป็นมาดังที่ได้กล่าวข้างต้นจะเห็นได้ว่า โรงเรียนหอวังก่อกำเนิดมาจากจิตวิญญาณอันแรงกล้าของนักเรียนเก่ามัธยมหอวังแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในอดีต ท่านผู้มีพระคุณเหล่านั้นมีเจตจำนงที่จะให้ชื่อและนามของโรงเรียนหอวังดำรงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป ศิษย์เก่าหอวังทุกท่าน ควรตระหนักและยึดมั่นในคุณความดีมีคุณธรรมประจำใจเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีของพวกเราชาวบัวพระเกี้ยวน้ำตาลเหลืองสายเลือดหอวัง สืบไป